เด็กหญิง นิยาย
ผู้คนต่างพากันนินทาเกี่ยวกับเถ้าแก่เนี้ยของโรงเตี๊ยมจางเติง นางเป็นคนแปลก ทั้งน่ารังเกียจ หน้าเงิน หน้าเลือด หว่านเสน่ห์เก่งยิ่งกว่าหญิงคณิกา แต่ที่แปลกกลับไม่ใช่เรื่องนั้น เถ้าแก่เนี้ยของโรงเตี๊ยมจางเติงทุกรุ่น ทุกคนจะทำในสิ่งเดียวกันต่อเนื่องยาวนานมานับพันปี นั่นก็คือจุดโคมแดงหน้าประตูโรงเตี๊ยม ทรุดกายลงตรงตีนบันได และนั่งรอ รอเพื่อให้คนคนหนึ่งเดินผ่านมา แล้วเอ่ยถามว่า เราเคยเจอกันมาก่อนหรือไม่ อย่างนี้ทุกชาติไป สามภพสามชาติยากพบพาน บทที่หนึ่ง อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เรา เงินไงล่ะ ที่เมืองเอียนเสีย ดวงจันทร์สีเลือดลอยเด่นอยู่กลางนภา ในเวลายามหนึ่ง แสงของมันสาดส่องไปทั่วเมือง สร้างบรรยากาศพิลึกพิลั่นน่าขนลุก แต่โหลซื่ออี้กำลังกอดผ้าห่มนอนหลับฝันหวาน นางฝันเห็นเงินพรั่งพรูลงมาจากฟ้า เหรียญอีแปะกลมๆมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลาง เปล่งประกายระยิบระยับ ตกลงมาในห้องเก็บของของนางพอดี นางยื่นมือไปรองความหนักอึ้งของมันอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารวยแล้ว นางโถมตัวใส่กองเงินที่สูงท่วมหัว สูดหายใจลึกๆ แล้วนอนกลิ้งไปกลิ้งมาด้วยความตื่นเต้น จนดวงตายิบหยีเป็นเส้นเดียว เถ้าแก่เนี้ย เถ้าแก่เนี้ย ข้ามีเงินเต็มห้องเก็บของแล้ว ยังจะมาเรียกเถ้าแก่เนี้ยอะไรอยู่อีก ตอนนี้กิจการอะไรข้าก็ไม่ใส่ใจแล้ว โหลซื่ออี้โบกมือให้อย่างรำคาญใจ ได้แต่นั่งนับเงินอย่างตื่นเต้น นางนับไปคิดไป เงินมากขนาดนี้จะซื้อโรงเตี๊ยมเพิ่มได้อีกสักกี่แห่งกันนะ ทว่ายังไม่ทันรอให้นางนับหมด ก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นแขน โอ้ย โอ้ย โหลซื่ออี้เปล่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด แสงเงินแสงทองหายวับไปกับตา วิญญาณที่กำลังล่องลอยอยู่ในความฝันแสนหวาน พลันกลับเข้าสู่ร่าง นางลืมตาลุกขึ้นนั่ง ไม่เห็นเงินทองกองอยู่ตรงหน้าแม้แต่น้อย มีแต่นางหนูตัวแสบที่เข้ามาบีบแขนนางไว้ เท่าแก่เนี่ย ในที่สุดท่านก็ตื่นเสียที เกิดเรื่อง เกิดเรื่องข้างนอกเจ้าค่ะ เสียงของเด็กสาวสั่นเครือ มือเล็กๆบีบแขนนางไว้แน่น จนเนื้อแทบจะหลุด ท่าทางเหมือนคนเจอผี นางปลายตามองแสงจันทร์สีเลือดนอกหน้าต่างแวบหนึ่งแล้วอ้าปากหาว ปันชุน เจ้ามาอยู่กับข้าที่นี่เกือบเดือนแล้ว เจอเรื่องอะไรก็ทำใจเย็นหน่อยไม่ได้หรือ ส่งเสียงโวยวายอย่างกับไก่ต้งแย่งกันขันเสียนี่ ข้า เขา ข้างนอก ปันชุนตกใจจนเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ลิ้นก็พันกันยุ่ง นางทำมือไม้อยู่เป็นนาน ก็ยังไม่ได้ความอะไร จึงรีบผลักเท่าแก่เนี้ยไปข้างหน้าต่าง คืนนี้เป็นวันบวงสรวงเทพเจ้า ทุกบ้านในอำเภอต่างปิดประตูหน้าต่างกันสนิท ถนนหนทางที่เงียบเหงามองคล้ายมีสายหมอกปกคลุมอย่างเลือนราง ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด โหลซื่ออี้แง้มหน้าต่างออกเป็นช่องเล็กๆ เห็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ปากทางสามแยกได้พอดี ต้นส้มต้นนั้นสูงใหญ่ กำลังอยู่ในช่วงผลัดใบ มีใบไม้สีเขียวปนเหลืองกองอยู่ใต้ต้น มองคล้ายร่างคน เอ๊ะ ร่างคน โหลซื่ออี้รู้สึกผิดปกติ นางผลักหน้าต่างกว้างขึ้นอีกนิด เพื่อมองให้ชัดเจนมากขึ้น แต่โรงเตี๊ยมของนางเก่าเหลือเกิน บานพับหน้าต่างไม่ได้หยอดน้ำมันมานาน พอผลักออกไปก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตตามมา ฟังเหมือนเสียงคนแก่ที่ไอโครกโครก สร้างความตกใจให้กับร่างคนใต้ต้นไม้จนหันมามอง กองใบไม้ร่วงกราวที่มองเห็นเหมือนร่างคน ก้าวออกจากเงามืด ในมือลากศพมนุษย์ที่อวัยวะภายในหายเกลี้ยงออกมาด้วยร่างหนึ่ง ดวงตาสีฟ้าหม่นของมันจ้องตรงมายังชั้นสองที่นางยืนอยู่ อากาศที่เดิมทีก็ไม่มีลมอยู่แล้ว แต่จู่ๆกลับพัดเอากลิ่นคาวเลือดกรูเข้ามาหา จนนางแทบหายใจไม่ออก สีหน้าของปันชุนตอนนี้ไร้สีเลือด นางคว้าแขนเสื้อนอนของโหลซื่ออี้เอาไว้ เนื้อตัวสั่นสะท้าน เท่า เท่าแก่เนี้ย นั่น นั่นมันอะไรหรือเจ้าคะ โหลซื่ออี้ก่นด่าเสียงต่ำ พลางจิ้มหน้าผากอีกฝ่าย เจ้านี่โง่จริง มองไม่เห็นหรือไง ว่าเจ้านั่นเหมือนตัวอะไร หมา หมาป่า ปันชุนใกล้ร้องไห้เต็มแก่ แต่หมาป่าที่ข้าเคยเห็น มันเดินสี่ขานี่นา หมาป่าปกติล้วนแต่เดินสี่ขา โหลซื่ออี้คว้าไม้ออกมา ขัดดานหน้าต่างอย่างแน่นหนา แต่ก็มีแบบไม่ปกติอยู่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นเจ้าสองขาที่อยู่ข้างนอกนั่น เราเรียกมันว่าปีศาจหมาป่า เพิ่งสิ้นเสียงพูด ก็มีเงาดำพุ่งกระแทกหน้าต่างที่อยู่เบื้องหน้าของพวกนางอย่างแรง เงาดำขนาดใหญ่ยืดร่างยืนทะมึน บดบังแสงจันทร์ จากนั้นก็มีเสียงโครมลั่นสนั่นหูดังขึ้นอีกครั้ง กรงเล็บคมกริบดำคล้ำ ตะกายบานหน้าต่างจนเป็นรู แล้วสอดมือเข้ามา หมายจะตะกายหน้าผากปันชุน ปันชุนตกใจจนยืนนิ่ง โหลซื่ออี้ที่อยู่ข้างๆยังคุมสติเอาไว้ได้ นางรีบคว้าตัวปันชุน แล้วเหวี่ยงไปทางประตูห้อง ส่วนตัวเองถอยหลบกรงเล็บหมาป่า ก่อนจะรีบพุ่งตัวออกจากห้องนอนนาง โดยไม่ลืมคว้าเอาคอเสื้อปันชุนวิ่งตามลงมาข้างล่างด้วย หน้าต่างถูกกรงเล็บตะกายไม่กี่ครั้งก็แตกทั้งบาน ปีศาจหมาป่ากระโจนเข้ามาเต็มฝีเท้า โหลซื่ออี้ไม่กล้าหันกลับไปมอง นางวิ่งข้ามขั้นบันไดลงไปยังห้องโถงใหญ่ แล้วผลักประตูเข้าไปยังห้องแรกของชั้นล่าง เฒ่าแก่เนี่ย หลีเสี่ยวเอ้อเพิ่งสวมเสื้อผ้า ยังไม่ทันผูกเชือกเข้าที่ ก็เห็นบางสิ่งถูกโยนเข้ามา ส่งยันปิดฟ้ามาให้ข้า เสียงของโหลซื่ออี้ทั้งต่ำทั้งร้อนรน หลีเสี่ยวเอ้อเองก็ไม่ถามอะไรมาก รีบรับตัวปันชุนที่แข็งทื่อเหมือนไก่ไม้มาวางไว้ด้านข้าง จากนั้นก็เปิดหีบหยิบยันกระดาษที่สีเริ่มซีดออกมาหลายใบ เอียนเสียเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ชายขอบของมณฑลหวงโจว อยู่ใกล้กับจุดที่แม่น้ำซันเจียงไหลมาบรรจบ แล้วยังอยู่ทางทิศเหนือของภูเขาฉีโต ซึ่งมีพลังหยินรุนแรง โหลซื่ออี้เองก็พอมีความรู้ในเรื่องนี้ จึงได้เตรียมยันเอาไว้เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน ยันปิดฟ้าเป็นยันคุ้มภัยที่ราคาถูกที่สุดชนิดหนึ่ง แค่ใช้น้ำลายแตะยันแล้วแปะไว้กลางกระหม่อมก็สามารถปิดบังไอมนุษย์ให้รอดพ้นจากหูตาของปีศาจทว่าโหลซื่ออี้เพิ่งแปะยันเสร็จ ประตูด้านหลังก็ถูกพังเข้ามา สายลมพัดกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งในอากาศ พร้อมกับเศษไม้ที่ลอยข้ามศีรษะเต็มไปหมด ทั้งสามคนกลั้นหายใจกันแทบไม่ทัน ปีศาจหมาป่านี่มันขนร่วงหรือไร โหลซื่ออี้ถึงกับนิ่วหน้า สองตาจ้องอยู่ที่ขนหมาป่าบนปลายจมูกตัวเองอย่างรังเกียจ พริบตานั้นเอง ดวงตาสีเขียวเรืองแสงของมันก็จ้องมายังตำแหน่งที่นางยืนอยู่ ไม่ใช่กระมัง โหลซื่ออี้กลืนน้ำลายอย่างไร้เสียง คิดว่ามันคงบังเอิญเสียมากกว่า นางแปะยันแล้วเจ้าบ้านี่จะเห็นนางได้อย่างไร แต่เมื่อนางลองขยับคอไปทางซ้าย ในตาของปีศาจหมาป่าก็เคลื่อนไปทางซ้าย พอนางขยับไปทางขวา ตาของมันก็เคลื่อนไปทางขวาเช่นกัน โหลซื่ออี้หนักใจ สีหน้าสลดลงทันที ยันพวกนี้เหมือนจะหมดอายุ หลีเสี่ยวเอ้อนับถือเถ้าแก่เนี้ยของตัวเองจริงๆ ของที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย นางยังกล้าประหยัดเงิน หนีเร็ว ไม่ต้องให้เขาตะโกน โหลซื่ออี้กระโดดออกไปด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอด นางยันธรณีประตู เพื่อยืมแรงส่งตัวเองออกไป ราวกับลูกธนูที่หลุดจากสาย ไอสังหารจากด้านหลังตามติดมาทันที นางวิ่งหนีไปพร้อมกับเอียงหัวหลบ ยังสามารถเห็นเหงือกสีแดงสดระหว่างเขี้ยวของปีศาจหมาป่าได้จากหางตา ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที โหลซื่ออี้ไม่สนใจว่าจะรบกวนความสุขสงบของชาวบ้านยามวิกาลหรือไม่ นางวิ่งไปตะโกนไป ร่างเล็กบอบบางวิ่งวนไปมา พยายามเอาตัวรอดจากกรงเล็บอันแหลมคมของปีศาจหมาป่า คนในโรงเตี๊ยมตื่นตระหนกตกใจ ต่างพากันวิ่งหยิบกระบอง แล้วทยอยออกมาช่วยนาง แต่ปีศาจหมาป่าตนนี้มีความสูงเท่าสองคนต่อตัว เนื้อตัวทั้งหนาหนักและแข็งแรง พอกวาดหางไปครั้งหนึ่ง โต๊ะไม้หลีชั้นดีก็ถูกฟาดแตกเป็นผุยผง ไม่ว่าใครก็เข้าใกล้ไม่ได้ ปากกว้างๆที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ใกล้แค่เอื้อม โหลซื่ออี้วิ่งไม่ไหวแล้ว ขาของนางอ่อนแรง ได้แต่กระโจนไปทางประตูใหญ่หน้าโรงเตี๊ยม ปีศาจที่ตามอยู่ข้างหลังกางเล็บ คิดจะฉีกร่างนางให้ขาดเป็นสองท่อนอย่างไม่ลังเล ชั่วพริบตานั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหน้าประตู กริ๊ง เสียงใสกังวานเหมือนเม็ดฝนตกจากฟากฟ้าลงสู่สระน้ำ ก่อเกิดระลอกคลื่นที่กระจายตัว จนเห็นวงกระเพื่อมสีเขียวขยายกว้าง ไกลออกไป มีเสียงต้นไผ่เสียดสีกันไปตามแรงลม ที่พัดเอื่อย กลายเป็นเสียงที่สะเทือนไปทั่วฟ้าดิน โหลซื่ออี้นิ่งขึง เงยหน้ามองไปยังหน้าประตูอย่างตกใจคือหน้าประตูโรงเตี๊ยม มีกระดิ่งเงินที่ไม่ได้ทำความสะอาดมานาน ดำปี๋จนมองไม่เห็นเนื้อเดิมห้อยไว้เฉยๆพวงหนึ่ง แต่ตอนนี้มันกลับส่งเสียงดัง กลิ่นเหม็นคาวในอากาศลดลงไปไม่น้อย นางหันหน้ากลับไปเห็นปีศาจหมาป่ายืนตัวแข็งทื่อ กรงเล็บที่คมกริบถูกเก็บไปทีละนิ้ว แววตากระหายเลือดจางลง ที่น่าประหลาดกว่านั้นก็คือ มันถึงกับถอยหลังไปสองก้าว หันหลังกลับอย่างตื่นกลัว ก่อนจะกระโดดข้ามหน้าต่างออกไปอย่างลนลาน เท่าแก่เนี้ย ท่านเป็นอะไรไหม รีบประคองนางขึ้นมาเร็ว ชาชาชา น้ำชามาแล้ว พอถูกมือที่ยื่นมาอย่างวุ่นวายประคองขึ้น โหลซื่ออี้ถึงกับหอบหายใจเบาๆ ดวงตานางเลื่อนรอยละคนตกใจ หลังจากตั้งสติได้ นางก็ยกมือผลักถ้วยชาที่จ่อมาถึงปาก แล้ววิ่งโซเซออกไปนอกโรงเตี๊ยม ไอหมอกบนถนนลงจัดกว่าเดิม จันทราสีเลือดสาดแสงจนพื้นบริเวณโดยรอบกลายเป็นสีแดง โหลซื่ออี้นิ้วหน้า มองจ้องไปตรงหน้า พริบตานั้นรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง เดินอยู่กลางหมอก พอนางจ้องอีกครั้งกลับไม่มี เท่าแก่เนี่ย เท่าแก่เนี่ย หลีเสี่ยวเอ้อไม่เคยเห็นนางมีท่าทีประหลาดเช่นนี้มาก่อน จึงรีบวิ่งตามมาดู ท่านกำลังมองหาอะไร เปล่า นางดึงสายตากลับ พร้อมกับหัวเราะอย่างเลื่อนลอย ไม่ได้หาอะไร งั้นก็รีบกลับไปเถอะ เราต้องปิดประตูให้แน่นหนากว่านี้ ดูจากสภาพด้านนอกแล้ว ไม่แน่ว่าจะมีตัวอะไรวิ่งออกมาอีกก็เป็นได้ หลีเสี่ยวเอ้อรีบดึงตัวนางเข้าโรงเตี๊ยม แล้วปิดประตูลงดานทันที โรงเตี๊ยมโกลาหลวุ่นวาย แขกที่มาพัก พ่อครัวและสาวใช้ ต่างยืนอยู่กลางห้องโถง แล้ววิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเมามัน ตั้งแต่เล็กจนโต เพิ่งเคยเห็นหมาป่าที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นครั้งแรก นี่มันเรื่องอันใดกัน เท่าแก่เนี้ยบอกว่าเป็นปีศาจหมาป่า เป็นไปได้อย่างไร ต่อให้คนว่างงานไม่มีอะไรทำจะชอบเขียนนิยายเหลียวใจ ที่มีแต่พูดผีปีศาจ แต่ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันไม่มีจริง ข้าว่านะ นั่นเป็นหมาป่าที่ตัวใหญ่กว่าปกติก็เท่านั้น แต่มันก็น่ากลัว พวกเราแจ้งทางการเถอะ รอให้ฟ้าสางแล้วค่อยไป ตอนนี้จะมีใครกล้าออกไปกันเล่า ปันชุนเดินผ่านฝูงชนเข้ามาเขย่ามือโหลซื่ออี้อย่างขัดคลาด เท่าแก่นี้ท่านได้รับบาดเจ็บหรือไม่ โหลซื่ออี้ดึงสติกลับมา ร่างนางสั่นสะท้านขึ้นมาคราหนึ่ง ก่อนจะเงยหน้ามองไปรอบด้าน โอ้สวรรค์ นางตะโกนเสียงดัง จนทุกคนในห้องโถงคิดว่าหมาป่าตัวนั้นกลับมาอีก ต่างก็รีบหยิบกระบองขึ้นมาจ้องกันไปมาเขม็ง แต่ไม่มีหมาป่า มีแต่โหลซื่ออี้ที่กอดโต๊ะไม้ที่แตกเป็นชิ้นๆ คร่ำครวญราวกับคนเสียสติไปแล้ว โต๊ะไม้หลี่ร้อยปีของข้า เจ้าอยู่กับข้ามาตั้งหลายปี ทั้งผูกพัน ทั้งส่งคุณค่า ทำไมอยู่ๆคิดจะไปก็ไปเสียอย่างนี้ ยังจะมีแจกันลายครามของข้าอีก ยุคนี้คนขายเครื่องกระเบื้องเคลือบหลอกได้ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้ว อีกอย่างแจกันที่ใช้เงินแค่พวงเดียวก็ซื้อได้อย่างนี้ ข้าจะไปหาจากไหนอีก ยอดดวงใจของข้า ทำไมเจ้าก็แตกตามเขาไปด้วยเล่า ยังมีเหล้าหัวเตียวสิบปีไหนั่นอีก โถโถโถ เจ้าลืมตาขึ้นมองข้าหน่อย ผู้คนภายในโรงเตี๊ยมต่างมองหน้ากันอย่างเหลอหลา ปันชุนถามหลีเสี่ยวเอ้ออย่างขัดขลาดว่า เมื่อครู่ปีศาจหมาป่าทำให้เท่าแก่เนี้ยตกใจเกินไปหรือไม่ หลีเสี่ยวเอ้อที่อยู่ในโรงเตี๊ยมมานานหลายปีส่ายหน้า ไม่ขอรับ เท่าแก่เนี้ยเรามีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ให้นางเสียทรัพย์ยังร้ายแรงกว่าให้นางเสียชีวิต หลีเสี่ยวเอ้อถอนหายใจเฮือกนึง ก่อนจะเงยหน้าบอกให้ทุกคนช่วยเก็บกวาดสิ่งของที่แตกหัก ทิ้งเท่าแก่เนี้ยที่กำลังคร่ำครวญปานใจจะขาดเอาไว้ลำพัง โหลซื่ออี้เสียใจจริงๆ บ้านเมืองในยามนี้คิดจะหาเงินก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ขยับตัวนิดหน่อยก็เสียเงินแล้ว เจ้าหมาป่านั่นอยากทำลายข้าวของเล็กๆน้อยๆบ้างนางก็ไม่ว่า แต่นี่กลับกระโจนเข้ามา พร้อมกับความเสียหายใหญ่หลวง เท่ากับเดือนนี้นางทำงานเปล่าสินะ แล้วค่าเช่าที่จะทำอย่างไร เงินเดือนของคนงานจะทำอย่างไร ตอนนี้นางไม่มีแก่ใจไปสนเรื่องกระดิ่งเงิน นางพุ่งขึ้นไปชั้นบน เก็บกวาดห้องนอนตัวเอง นับของมีค่าในนั้น ผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามจึงได้มูลค่าของข้าวของที่เสียหาย เป็นเงินถึงห้าสิบพวง โหลซื่ออี้ถึงกับเหลือกตามองฟ้า แล้วทิ้งตัวลงหมดสติ ดวงอาทิตย์ร้อนแรงลอยอยู่เหนือเมืองเอียนเสีย ในเดือนเจ็ด บนถนนคึกคัก ร้านขายมันเผาเปิดซึ้งนึ่งร้อนๆ ร้านขายขนมเปี๊ยะก็เริ่มตั้งร้าน มีลูกค้าขาประจำแวะเวียนมาหา มีคนซื้อย่อมต้องมีคนขาย เสียงเงินกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง แต่ที่ที่คนมุงดูอยู่มากที่สุด กลายเป็นโรงเตี๊ยมจางเติง ที่อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอ แสงทองเพิ่งจะส่องพ้นขอบฟ้า โหลซื่ออี้ถูกปันชุนปลุกขึ้นมา เหตุการณ์ตื่นเต้นเมื่อคืน ทำให้นางนอนหลับไม่สนิท สีหน้าดูย่ำแย่ ราวกับคนที่ไม่ได้ถ่ายทุกข์มานานครึ่งเดือน ขอบตาดำคล้ำ ทั่วร่างมีแต่ไอพิฆาต สายตาที่จ้องปันชุนเหมือนกับจะตะโกนว่า ไม่มีเรื่องอะไรยังมาปลุก เดี๋ยวเจอดีแน่ ปันชุนทำอะไรไม่ได้ นอกจากบากหน้ากล่าวว่า เท่าแก่เนี้ย เมื่อวานทุกคนก็นอนดึกด้วยกันทั้งนั้น แต่มิรู้ทำไม พอตื่นขึ้นมาก็มีคนไปแจ้งทางการ ตอนนี้หัวหน้ามือปราบหัวกำลังพาคนมาตรวจโรงเตี๊ยมของเราอย่างละเอียดเลยเจ้าค่ะ เหลาซื่ออี้ฟังแล้วใบหน้าดำคล้ำ รีบหาเสื้อผ้ามาคลุมตัว แล้ววิ่งไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง นางแผ่กล่องแป้งทาหน้าอย่างหงุดหงิด เจ้าออกไปรับหน้าก่อน ประเดี๋ยวข้าตามลงไป ปันชุนมองโต๊ะเครื่องแป้งที่ถูกตบจนไหวไปมา แล้วก็ได้แต่กลืนน้ำลายด้วยความตื่นตระหนก หันหน้าวิ่งลงบันไดไป ด้านล่างมีคนของทางการรออยู่กลุ่มหนึ่ง ปันชุนคิดอย่างสิ้นหวังว่า แย่แน่แล้ว เท่าแก่เนี้ยอารมณ์ไม่ดี แล้วจะมาต้อนรับคนกลุ่มนี้ได้อย่างไร มีภาษิตคำหนึ่งกล่าวไว้ว่า ชาวบ้านไม่ควรงัดข้อกับขุนนาง ถ้าถกเถียงกันขึ้นมา โรงเตี๊ยมจะถูกสั่งปิดหรือไม่นะ อามิตรพุทธ กว่านางจะหางานทำได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ยังไม่อยากกลับบ้านไปกินลมสีเป่ยเสียก่อน แม่นาง แล้วเท่าแก่เนี้ยของเจ้าล่ะ มีคนเงยหน้าขึ้นถาม ปันชุนเค้นรอยยิ้ม ตอบกลบเกลื่อนไปว่า เมื่อคืนเท่าแก่เนี้ยของพวกเราได้รับความตกใจอย่างหนัก ตอนนี้จึงไม่ค่อยสบาย เกรงว่ายังไม่ทันพูดจบ พลันมีเสียงเปิดประตูดังขึ้นทางด้านหลัง ตามมาด้วยเสียงร้องทักกลั้วหัวเราะ จากนั้นก็มีร่างร่างหนึ่งเคลื่อนตัวผ่านร่างของปันชุนราวกับลมพัด อุ๊ยตาย หัวหน้ามือปราบหัว ท่านมาจนได้ ในตาหงมีทั้งรอยยิ้มระคนคำติเตือน โหลซื่ออี้จับชายกระโปรงเคลื่อนตัวอย่างแช่มช้อย มาหยุดอยู่เบื้องหน้าคนผู้นั้น พัดหอมในมือถูกนางโบกเบาๆ ท่านคงไม่รู้ว่าเมื่อวานโรงเตี๊ยมเล็กๆของข้าเจอกับหายนะใหญ่หลวงขนาดไหน ใบหน้านางถูกตกแต่งอย่างประณีต ดูเป็นคนละคนกับหญิงที่ตบแป้งอย่างหงุดหงิดในห้องเมื่อครู่ ยามนี้นางคล้ายเทพธิดาลงมาจุติ มีทั้งเสน่ห์ทั้งอ่อนหวาน แม้แต่หัวหน้ามือปราบอย่างหัวเหลียง ที่ทำหน้าตายมาตลอด ยังต้องหน้าแดงเพราะคำพูดแค่ไม่กี่คำ เท่าแก่เนี้ยโลคือข้า คือมีคนไปแจ้งความ ข้ารู้ เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะไม่แจ้งทางการได้อย่างไร ในเมื่อมาแล้ว หัวหน้ามือปราบหัวก็รีบมาดูโรงเตี๊ยมของข้านี่ ถูกปีศาจหมาป่าอาละวาดขนาดนี้แล้ว ทางการจะมีค่าชดเชยซ่อมแซมให้บ้างหรือไม่ ขนตายาวของนางกระพริบปริบๆอย่างน่าสงสารยิ่งนัก นี่ก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติได้กระมัง หัวเหลียงถึงกับหน้าแดง มองซ้ายมองขวา เขาไม่อาจต้านทานหญิงสาวเจ้าเสน่ห์อย่างเถ้าแก่เนี้ยโหลได้ จึงกระแอมเบาๆ แล้วถอยหลังไปครึ่งก้าว อะแฮม ข้ายังไม่ได้รับการแจ้งความเรื่องหมาป่าบุก แต่ที่มานี่เพราะมีคนแจ้งเรื่องที่แห่งนี้มีคนตาย มือปราบที่ตรวจค้นเรียบร้อยถลันเข้ามารายงาน ราวกับต้องการยืนยันคำพูดของหัวเหลียง หัวหน้าหัวพบศพอยู่ด้านหลังของโรงเตี๊ยมขอรับ แววตาแปรเปลี่ยน หัวเหลียงยกขาก้าวตามไปทันที โหลซื่ออี้ยังดูสับสน ศพหรือ เมื่อวานนางไม่ตาย แล้วจะมีศพจากไหนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ศพ โหลซื่ออี้ตั้งสติได้อย่างลนลาน รีบตามไปด้านหลังโรงเตี๊ยม ศพชายที่ถูกปีศาจหมาป่าควักไส้ควักพุงออกมาถูกแขวนอยู่บนกำแพงด้านหลัง เขาดูน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง มีกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ภายในรัศมีสิบเก้า เหล่ามือปราบยืนล้อมบริเวณนั้นอย่างหนาแน่น เมื่อเห็นหัวเหลียงมาถึงจึงค่อยเปิดทาง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ